เออนี่นะเป็นไงล่ะเอ้ยเออไม่น่าจะลองนี่เนี่ยเอ้ยเออขึ้นเสียงกระแทกไงเลยเฮ้ยเฮ้ย ทำลายอาวุธไปได้หนึ่งอย่างแล้วแกพิษเอ้ยเอ้ยปืนฉัน ฆ่าไม่ตายไหมลำแสงเลเซอร์เออเฮ้ยเฮ้ยปืนพิษฉันหน่อยปืนเลเซอร์ระบบใหม่ระบบใหม่เฮ้ย เรื่อยน้ำมันของใครนะ ปืนพิษหมายเลขเอออะไรอะเฮ้ยเร็วขนาดนี้มันแปลกๆนะ โอ้ฮ่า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 ฉันมาช่วยแล้วนี่เนี่ยอ๋อเจ้าจีเลียมันกลับมาแล้วไม่นะ ต้องเจออาวุธใหม่ของฉันหน่อยเป็นไงล่ะ แว่นตากองแสงต้องมาแล้วแหละ ไม่นะรุ่นพี่อย่าตายนะไม่รุ่นพี่เอ้ย ไม่นะพี่แดงโอ้ยไม่รุ่นพี่อย่า เออหยุดนะจะไทยดันคาเมราแมนโอ้ยโอ้ย เจ้านี่โอ้ย มันจะจีเหลี่ยมมาต้องเจอกันหน่อย อ๋อไม่นะรุ่นพี่โดนสะกดจิตแล้วช่วยใครก็ได้ช่วยด้วย อ๋อฉันจะต้องจัดการเจ้าพวกนี้ให้หมด ทำลายไทยทีวีน่าจะดีกว่านะ ทีวีแสงแปลกๆนิดหนึ่งเออ ไม่นิดแล้วแหละมังนะ มันมาอะไรนะ ไททันทีวีแมนงั้นเหรอ โอ้โอ้บาไลแล้วฉันหนีก่อนแล้วนะ งั้นฉันจัดการเองก็ได้ ฉันพร้อมสู้ เป็นด็อกเตอร์แกทำร้ายคนอื่นงั้นเหรอมาเจอกับฉันหน่อยไม่ อ้าวไม่นะอาวุธฉันทีวีด้วย ลำแสง ติดไฟแล้ว เอ้ย แล้วก็ต้องมาเจอลำแสงที่ฉันไม่เคยใช้มาก่อนหลังจากที่ไม่ได้เคยใช้ฉันก็ไม่เคยใช้ตัวแล้ว โอ้ดีมากเลยรุ่นพี่ชนะได้แล้วดีมากเลย อ๋อฉันหายถูกสะกดจิตแล้ว อันนี้เป็นกรงแสงโอเคดี ของฉันมีไหมอ่ะ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหจีเหลี่ยมคูณ3วัด ฉันจัดการเอง ต่อไปหน่อย คลื่นเสียงนี่มันแรงจริงๆพวกเราทำไงอ่ะพี่ไปจัดการมันสิ จะช่วยกับไททันทีวีแมนหน่อยโอ้ อะไรก็ไม่รู้ช่างมัน อ๋อน้ำมันโอ้โหด็อกเตอร์ตัวจริงวัดจับ เออโอ้โหหลบได้อีกมาทางดินเข้าไปดีกว่า เอ้ยระวังระวังเออโอ้ยล้มอีกแล้วโอ้ เป็นอะไรที่แบบโอ้ขอบคุณมากรุ่นพี่ ทุกคนยังปลอดภัยดีอยู่เอ้ยแย่แล้วมันหนักมันหนัก พี่คิริโตะเออพี่คิริโตะรอดดียังไม่มี ยังครบ32อยู่เลยไม่รุ่นพี่พีเอฟด้วยเฮ้อพีเอฟพีเอฟ อ่านอันนี้ของนายโอเค เอาละฉันต้องจัดการ Skibidi ต่อแล้วแหละ ฉันในฐานะที่ฉันตัวสูงที่สุดฉันจะเป็นคนนำเอง ที่มันที่ไหนเนี่ย
ไม่แบบไม่เรียก
<laughs>